ร้านพูลูนยางแตกนะคะ มาอัปเดตล้อมือสองนะคะ นี่เลยนะคะ มีล้อหยดน้ำออฟโรดนะคะ มาหนึ่งชุดนะคะล้อคอสบิกราคาเพียง เจ็ดพันเก้าร้อย บาท ยางนิโตะด้วยนะคะ แล้วก็ราคาแม็กซิ่งขอบ สิบแปด นะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ เดี๋ยวขอมาชมชุดนี้เลยนะคะ เป็นแม็กหยดน้ำนะคะ ยางปียี่สิบเอ็ดนะคะสองหกห้าเจ็ดห้าสิบหกนะคะ เป็นยางมอนเตอร์ปียี่สิบเอ็ดนะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทนะคะ ยางสองหกห้าเจ็ดห้าสิบหกนะคะ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทนะคะ นี่เลยนะคะ ดอกยางนะคะ นี่ค่ะ สวยๆเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ นี่นะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาเอาไปอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทนะคะ ล้อหยดน้ำมีเข้าหนึ่งชุดนะคะ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทค่ะนะคะ แล้วก็ล้อเวลหลักพันนะคะ ชุดนี้นะคะ แม็กคอสมิกนะคะ กว้าง เก้าจุดห้าสี่ ลูกนะคะ ยางนิโตะ สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นะคะ ปี ยี่สิบสอง กับปี ยี่สิบ นะคะ นี่เลยค่ะนะคะ กว้าง เก้าจุดห้าสี่ วงหน้าหลังกว้างเท่ากันเลยนะคะ นะคะ เป็นล้อคอสมิกนะคะ ชุดนี้นะคะ เป็นล้อคอสมิกเลยนะคะ กว้าง เก้าจุดห้าสี่ ลูกสลับยางหน้าหลังได้สบายเลยนะคะ ยางนิโตะ สองหกห้า สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นะคะ สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นะคะ นี่เลยนะคะ ชุดนี้นะคะ นี่ค่ะ ราคาเอาไปอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะคะ ฟังไม่ผิดนะคะ เจ็ดพันเก้าร้อย บาท ได้ทั้งแม็กทั้งยางแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ถ่ายดอกยางให้ชมนะคะ นี่เลยนะคะ นี่นะคะ ถ่ายดอกยางให้ชมนะคะ ตำหนินี่นะคะ หนึ่งเส้นนะคะ นี่เลยนะคะ ชุดนี้นะคะ เอาไปนะคะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทค่ะนะคะ แล้วก็มีแม็กเวลชุดนี้ค่ะ แม็กเวลยาง สองห้า หกสิบ สิบแปด ยางปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ ยางปี ยี่สิบเอ็ด เลยนะคะ เวลชุดนี้เอาไปราคาอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย บาทนะคะ แปดพันเก้าร้อย บาท ยาง สองหกห้า หกสิบ สิบแปด ยางปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ นี่เลยค่ะ แปดพันเก้าร้อย บาทนะคะ นี่ค่ะ ดอกยางนะคะ ดอกแน่นๆแบบนี้เลยนะคะ ดอกยางแน่นๆแบบนี้เลยนะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาเอาไปอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย บาท ยางเป็น สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นะคะ แปดพันเก้าร้อย บาทเลยค่ะนะคะ แล้วก็เดี๋ยวขอถ่ายชุด ห้าพันเก้าร้อย ให้ชมก่อนนะคะ ชุดนี้เลยค่ะ เป็นแม็ก ที อี สามเจ็ด นะคะ ใส่รถกระบะหกลูกนะคะ ยางหน้า สองสามห้า สี่ห้า สิบแปด คู่หลัง สองหกห้า สี่สิบ สิบแปด นะคะ ปี สิบเก้า นะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ ได้ทั้งแม็กทั้งยางเลยนะคะ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ นี่ค่ะ ดอกยางนะคะ นี่เลยนะคะ ดอกยางนะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ รถกระบะหกลูกนะคะ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ แล้วก็มีห้าลูก ห้าลูเราก็มีนะคะ ราคา ห้าพันเก้าร้อย นะคะ ชุดนี้นะคะเป็น แม็ก ซี อี ยี่สิบแปด นะคะ ยาง สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด นะคะ ปี ยี่สิบสอง ชุดนี้นะคะเป็น แม็ก ซี อี ยี่สิบแปด นะคะ ยาง สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด นะคะ ปี ยี่สิบสอง หนึ่งคู่ ปี ยี่สิบเอ็ด หนึ่งคู่นะคะ ใส่รถ ห้า รู หนึ่งหนึ่งสี่ นะคะ ชุดนี้เลยนะคะ ราคาเอาไปยกชุดเลยทั้งแม็กทั้งยางเลยนะคะ เอาไปราคาอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ ห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ นี่เลยค่ะ ดอกยางนะคะ คู่หน้าสวยเลยนะคะ นี่คู่หลังนะคะ นี่นะคะ ชุดนี้นะคะ เอาไปราคาอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ ห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ นะคะ เดี๋ยวถ่ายไล่ให้ชมเลยนะคะ ชุดนี้นะคะเป็น แม็ก ที ซี ศูนย์ศูนย์ห้า นะคะ กว้าง แปดจุดห้า สี่ลูก ออฟ สามห้า ใส่แล้วล้อไม่ล้นไม่ยื่นแน่นอน ใครที่หาล้อใส่แล้วไม่ล้นไม่ยื่นนะคะ ชุดนี้เลยนะคะ เป็น แม็ก ที ซี ศูนย์ศูนย์ห้า กว้าง แปดจุดห้า สี่ลูก เป็นล้อใหม่ยางเปอร์เซ็นต์นะคะ รัดยางมาหนึ่งชุดเลยนะคะ คลิปนี้นะคะ ราคาเอาไปอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะคะ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะคะ ยาง สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด นะคะ ยาง สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด นะคะ เอาไปสำหรับคลิปนี้ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทค่ะ ชุดนี้นะคะ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท เอาไปเลยค่ะ แม็กใหม่แกะกล่องเลยนะคะ สเปคกว้าง แปดจุดห้า สี่ลูกไม่ล้นแน่นอนนะคะ ชุดนี้เอาไป หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทพอค่ะ นะคะ นี่เลยนะคะ ดอกยางนะคะ สเปคกว้าง แปดจุดห้า นะคะ ใครหานะคะ ใส่แล้วไม่ยื่นไม่ล้นนะคะ ชุดนี้นะคะ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทพอค่ะนะคะ แล้วก็มีแม็กเวลค่ะ ชุดนี้เป็นแม็กเวลเงาๆเลยนะ ยาง สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด นะคะ ปี สิบเก้า นะคะ ดอกยางแน่นๆเลย ล้อเงากิฟไร้รอยไร้ตำหนิเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย บาทนะคะ แปดพันเก้าร้อย บาทนะคะ ชุดนี้นะคะ นี่เลยนะคะ ดอกยางดอกแน่นๆแบบนี้เลยนะคะ แม็กเวลนะคะ ล้อเงากิฟเลยนะคะ ราคาเอาไปอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย บาทค่ะนะคะ แล้วก็ชุดนี้ค่ะเป็นแม็กเวลออฟลึกนะคะ ยางใช้ยาวๆเลยนะคะ ยางโยโกปี ยี่สิบ นะคะ ชุดนี้นะคะ ได้ยางยี่ห้อใช้ยาวๆกันไปเลยนะคะ แม็กเวลออฟลึกนะคะ ยาง สองห้าห้า ห้าห้า สิบแปด ล้อเงาเงากิบกิบเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ นี่ค่ะ นะคะ ดอกยางใช้กันยาวๆไปเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ นี่เลยนะคะ ดอกแน่นๆใช้กันยาวๆเลยนะคะ ชุดนี้สำหรับใครที่หายางใช้ยาวนะคะ แนะนำชุดนี้เลยนะคะ ได้แม็กเวลออฟลึกด้วยนะคะ ยาง สองห้าห้า ห้าห้า สิบแปด นะคะ ชุดนี้เอาไปราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทนะคะ หนึ่งห หมื่นเก้าร้อย บาทค่ะยางเอาไปใช้ยาวๆกันเลยค่ะแม็กเวลเงากิฟเหมือนเบิกล้อใหม่นะคะเอาไป หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทเท่านั้นเลยนะคะ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทค่ะนะคะแล้วก็ถ่ายด้านนี้ให้ชมก่อนนะคะอันนี้เป็น แม็ก ซี อี ยี่สิบแปดนะคะเพิ่งเข้ามาเลยนะคะกว้าง แปดจุดห้าสี่ ลูกนะคะเป็นล้องาน Emotion R นะคะกว้าง แปดจุดห้าสี่ ลูกนะคะสเปคกว้าง แปดจุดห้าสี่ ลูกนะคะใส่แล้วไม่ยื่นไม่ล้นนะคะชุดนี้นะคะราคาหลักพันเท่านั้นเลยนะคะกว้าง แปดจุดห้าสี่ ลูก แม็ก ซี อี ยี่สิบแปด ล้องานด้วยนะคะ ยาง สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด ปีสิบเก้านะคะชุดนี้นะคะเอาไปราคาอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย บาทนะคะ เก้าพันห้าร้อย บาท แม็ก ซี อี ยี่สิบแปด ล้องานด้วยนะคะกว้าง แปดจุดห้าสี่ ลูกด้วยนะคะใส่แล้วไม่ยื่นไม่ล้นนะคะเอาไปราคาหลักพันค่ะนะคะ เก้าพันห้าร้อย บาทนะคะนี่เลยค่ะ ดอกยางแน่นๆเลยนะคะ ดอกยางแน่นๆแบบนี้ไปเลยนะคะชุดนี้นะคะกว้าง แปดจุดห้าสี่ วงล้อสวยๆเลยเอาไปราคาอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย บาทค่ะนะคะแล้วก็มีแบกใบพัดขีบแดงค่ะ เป็นล้อใบพัดขีบแดงนะคะยางปียี่สิบเอ็ดนะคะ สองหกห้า หกสิบ สิบแปดนะคะล้อสวยกิบเลยนะคะแม็กใบพัดขีบแดงนะคะดอกยางแน่นๆกันไปเลยนะคะชุดนี้นะคะ นี่เลยค่ะ ชุดนี้ราคาเอาไป แปดพันเก้าร้อย บาทนะคะแม็กใบพัดขีบแดงยางปียี่สิบเอ็ดนะคะ สองหกห้า หกสิบ สิบแปดนะคะราคาเอาไปอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย บาทนะคะ แล้วก็มีล้อ ที อี สามเจ็ด หยอดแดงค่ะแม็ก ที อี สามเจ็ด หยอดแดงนะคะเป็นล้องาน Emotion R นะคะออฟจะลึกอย่างนี้เลยนะคะยาง สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด ปียี่สิบนะคะล้องาน Emotion R ค่ะใส่รุ่นห้ารูหนึ่งสี่นะคะชุดนี้เอาไปราคาอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย บาทค่ะนะคะ นี่เลยนะคะดอกยางนะคะเอาไปราคาอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย บาทนะคะ แล้วก็มี เอส เอส อาร์ ค่ะอันนี้เป็นมือสองนะคะราคาหลักพันเท่านั้นเลยใครหานะคะแม็ก เอส เอส อาร์ กว้าง แปดจุดห้าสี่ ลูกนะคะใส่แล้วไม่ยื่นไม่ล้นนะคะยาง สองหกห้า สี่สิบ สิบแปด นะคะคู่หลังเป็น สองเจ็ดห้า สี่สิบ สิบแปด นะคะยางปียี่สิบนะคะชุดนี้นะคะเอาไปราคาอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย บาทนะคะเป็นแม็ก เอส เอส อาร์ นะคะกว้าง แปดจุดห้าสี่ ลูกใส่แล้วไม่ยื่นไม่ล้นนะคะเป็นมือสองชุดนี้เอาไปราคาอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย บาทค่ะนะคะนี่เลยนะคะดอกยางนะคะ นี่ค่ะราคาอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย บาท เอส เอส อาร์ มือสองนะคะราคาหลักพันเท่านั้นเลยใครหาล้อกว้าง แปดจุดห้า หลักพันคลิปนี้ราคาสุดคุ้มมากได้หลักพันแน่นอนราคาเอาไป เก้าพันห้าร้อย บาทค่ะ นะคะ แล้วก็มีชุดนี้ค่ะ Mac อาร์ อี สามสิบ นะคะ สีเทากันยางปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ นี่เลยนะคะ ใครหาสีเทากันนะคะ ยางได้ยางปี ยี่สิบเอ็ด ด้วยรถหกรูนะคะ เอาไปราคาเพียง เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะคะ นี่ค่ะ ดอกยางนะคะ เอาไปเพียง เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะคะ แล้วก็มีชุดนี้ค่ะ Mac ซี อี ยี่สิบแปด นะคะ ล้อสวยๆกิ๊บๆเลยยาง สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด นะคะ ชุดนี้เอาไป ยางปี ยี่สิบ นะคะ เอาไปราคาอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย บาท รถหกลูกนะคะ แล้วก็ชุดนี้ค่ะ แม็กก้านยก เอส ยู วี กว้างเก้า ออฟศูนย์นะคะ ยางปี ยี่สิบ นะคะ สองหกห้า หกสิบ สิบแปด ดอกยางแน่นๆเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ นี่เลยค่ะ ดอกยางแน่นๆทุกเส้นแบบนี้เลย ล้อสวยกิ๊บเลยค่ะ เอาไป หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทนะคะ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทค่ะ แล้วก็มีก้านยก เอส ยู วี สีเทากันหยอดแดงยางนิโตะค่ะ ชุดนี้เอาไป หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท แต่ได้เป็นล้อใหม่ยางเปอร์เซ็นต์นะคะ ชุดนี้นะคะ เอาไป หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทค่ะ ได้เป็นล้อใหม่ยางเปอร์เซ็นต์นะคะ แล้วก็มีชุดนี้ค่ะ เป็นแม็ก เอส อี สามเจ็ด นะคะ กว้าง แปดจุดห้าสี่ ลูก ยางปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ นี่ค่ะ ห้ารู รถห้ารู หนึ่งหนึ่งสี่ นะคะ กว้าง แปดจุดห้าสี่ ลูกค่ะ ยางปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ ชุดนี้เอาไปราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทนะคะ แล้วก็มีล้อก้านยก เอส ยู วี ชุดนี้ค่ะ นี่เลยนะคะ ชุดนี้นะคะ ก้านยก เอส ยู วี หยอดแดง ยาง สองหกห้า หกสี่สิบแปด ปี สิบเก้า นะคะ นี่เลยค่ะ ดอกยางแน่นๆเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ เอาไปราคาอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเลยนะคะ นี่ค่ะ นะคะ ก้านยก เอส ยู วี กว้างเก้า ออฟศูนย์นะคะ ชุดนี้เอาไป แปดพันเก้าร้อย บาทนะคะ แล้วก็มี Max ซี อี ยี่สิบแปด ชุดนี้ค่ะ กว้าง เก้าจุดห้าสี่ ลูกนะคะ Max ซี อี ยี่สิบแปด กว้าง เก้าจุดห้าสี่ ลูก เป็นล้องานอิตันนะคะ ล้องานไทยเลยนะคะ ยาง สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด นะคะ ได้ยางแก้มขาวนะคะ ดอกแน่นๆเลย ชุดนี้เอาไป เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะคะ ล้อกว้าง เก้าจุดห้าสี่ ลูกนะคะ แล้วก็มีก้านยก เอส ยู วี ชุดนี้นะคะ ก้านยก เอส ยู วี กว้าง เก้า ออฟศูนย์นะคะ ยาง สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นะคะ ชุดนี้นะคะ นี่เลยค่ะ เอาไปราคาหลักพันเท่านั้นเลยนะคะ เก้าพันห้าร้อย บาทนะคะ เก้าพันห้าร้อย บาทค่ะ นะคะ แล้วก็มี Mac อาร์ อี สามสิบ ค่ะ Mac อาร์ อี สามสิบ ชุดนี้เอาไปรถใส่รถห้ารูหนึ่งสี่นะคะ ราคาอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย บาท แล้วก็มี Mac Well นะคะ Mac Well เป็นล้อเงาๆเลยนะคะ ชุดนี้เป็น Mac Well ออฟลึกล้อเงาๆเลยยางปี ยี่สิบ สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด นะคะ เอาไปราคาอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย บาท รถห้ารูหนึ่งสี่นะคะ แล้วก็ชุดนี้ค่ะ ยาง สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด ปี ยี่สิบ เหมือนกันนะคะ เป็นแม็กเวลเงากิ๊บเหมือนเบิกใหม่เลย ชุดนี้เอาไปราคาอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย บาทนะคะ รถห้ารูหนึ่งสี่นะคะ นี่ค่ะ นะคะ แล้วก็มีด้านนี้ค่ะ Max ซี อี ยี่สิบแปด เป็นล้องานนะคะ ชุดนี้นะคะ ยาง สองสี่ห้า สี่ห้า สิบแปด นะคะ คู่หลัง สองเจ็ดห้า สี่สิบ สิบแปด นะคะ ชุดนี้เอาไป หกพันเก้าร้อย บาทนะคะ ใส่รถกระบะ ห้ารู หนึ่งหนึ่งสี่ นะคะ เอาไป หกพันเก้าร้อย บาทค่ะนะคะ แล้วก็มี Max เอส อี สามเจ็ด นะคะ ใส่รถ ห้ารู หนึ่งสี่ นะคะ ยาง สองห้าห้า สิบแปด นะคะ นี่ค่ะ ยางปี ยี่สิบ นะคะ ชุดนี้เอาไปราคาอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะคะ แล้วก็มีแม็กชุดนี้ค่ะ ที อี สามเจ็ด ค่ะนะคะ ยาง สองห้าห้า ห้าห้าสิบแปด นะคะ ชุดนี้นะคะ นี่ค่ะ สองห้าห้า ห้าสิบแปด นะคะ ดอกแน่นๆเลย เอาไป ห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ ห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ แล้วก็มีก้านยก เอส ยู วี สำหรับรถตัวเตี้ย ยางเป็น สองห้าห้า ห้าสิบแปด นะคะ ปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ ดอกยางแน่นๆเลย ชุดนี้เอาไปราคาอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ ส่วนใครนะคะ อยากจะชมล้อรถเก๋งนะคะ ล้อรถเก๋งเราก็มีนะคะ รถเก๋งสี่รูนะคะ นี่เลยนะคะ รถเก๋งสี่รูนะคะ ราคาอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย ห้าพันเก้าร้อย เท่านั้นเลยนะคะ สี่พันเก้าร้อย ถึง ห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเลยนะคะ มีหลายลายให้เลือกนะคะ รถเก๋งสี่รูนะคะ ก็ยังมีให้เลือกอยู่นะคะ ใครสนใจนะคะ มาดูได้นะคะ ที่ร้านมนูนยางแตกนะคะ นี่เลยนะคะ สนใจมาดูมาชมได้นะคะ ที่ร้านพูลูนยางแตกนะคะ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์นะคะ ศูนย์เก้าห้า หนึ่งหนึ่งเก้า เก้าหกห้าเก้า นะคะ หรือว่าแอดไลน์ได้ที่เบอร์นี้เลยนะคะ ศูนย์เก้าห้า หนึ่งหนึ่งเก้า เก้าหกห้าเก้า นะคะ หน้าร้านนะคะ รับเทิร์นล้อเดิม ล้อแต่งรับเทิร์นทุกสภาพเลยนะคะ ใครมีล้อสภาพไหน รับเทิร์นหมดทุกสภาพนะคะ เทิร์นล้อราคาก็จะลดลงอีก ราคาก็จะถูกลงอีกจากที่แจ้งนะคะ ส่วนต่างจังหวัดนะคะ มีบริการส่งขนส่งทั่วไทยนะคะ มีค่าส่งแล้วก็ไม่มีปลายทางนะคะ นี่เลยนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ